สามสิ่งสำคัญที่ควรทำก่อนแต่งหน้านะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกเลยสำคัญมากๆ เพราะว่าเป็นสามสิ่งที่จะตัดสินเลยว่าวันนั้นเนี่ยเราจะแต่งหน้าพังหรือว่าปังนะคะ ถ้าให้เจ้าทางบ้านเลือกว่าจะเลือกแต่งหน้าวันนี้ให้ปังหรือว่าพังนะคะ จะเลือกอะไรเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก แน่นอนทุกคนก็จะต้องเลือกแต่งหน้าให้ปังแน่นอนใช่ไหมคะ โอเค วันนี้ฟิลลิ่งก็เลยคัดนะคะสาม trick สามเทคนิคดีๆที่ฟิลลิ่งทำก่อนแต่งหน้าจริงๆนำมาสอนนะคะให้กับ Angel ทางบ้าน เพราะว่าเวลาฟิลลิ่งทำคลิปสอนแต่งหน้าเนี่ย คลิปแต่งหน้ามันก็จะค่อนข้างยาวนะ เพราะจริงๆฟิลลิ่งอยากจะสอนสิ่งที่ฟิลลิ่งทำจริงๆเนี่ยหมดเปลือกเลยเวลา on air เนี่ยก็จะเห็นว่าคลิปมันสั้นแต่จริงแล้วฟิลลิ่งเนี่ยทำเยอะมากกว่านั้นนะคะฟิลลิ่งก็เลยเนี่ยมาทำเป็นคลิปแยกไว้ให้ ถ้าหลังจากเนี้ยถ้าใครดูคลิปแล้วเออบางช่วงบางตอนมีที่เกี่ยวกับการเอ่อทำเตรียมตัวก่อนแต่งหน้าแล้วมันสั้นก็มาดูที่คลิปนี้ได้นะคะ เป็นสารบัญเลย เพราะว่าฟูลิ่งสัญญานะคะกับ Angel ที่น่ารักของฟูลิ่งไว้แล้วว่ายังไงเอ่ย เราจะสวยและรวยมากไปด้วยกันนะคะ รวมไปถึงนี่การทำตัวเองให้ดูดีอยู่ตลอดเวลาด้วยเนาะ ปีนี้ก็ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง แล้วเราต้องสวยและรวยมากค่ะนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะฟูลิ่งจะเรียกผู้ติดตามที่น่ารักของฟูลิ่งว่า Angel ค่ะ เพราะ Angel ความหมายดี แล้วก็อย่างที่บอกเลยเมื่อกี้ฟูลิ่งสัญญาแล้วนะคะว่าฟูลิ่งจะช่วยผู้ติดตามของฟูลิ่งหรือว่า Angel ที่น่ารักของฟูลิ่งเนี่ยสวยและรวยมาก ไม่ได้สวยแต่ภายนอกอย่างเดียวนะคะ สวยทางภายในด้วย แล้วก็ที่สำคัญเป็นแบบว่า Angel ที่แบบเงินไหลเข้ามาตลอดเวลานะคะ ถ้าคุณพร้อมหรือว่าอยากจะมาเป็น Angel คนสวยและรวยมากแบบพวกเรานะคะ ก็อย่าลืมเช็คให้ชัวร์ว่าได้กดปุ่มติดตามนะคะ Subscribe สีแดงทางซ้ายมือแล้วก็กดกระดิ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ หรือว่าถ้าดูอยู่ทาง Facebook ก็อย่าลืมเช็คให้ชัวร์ว่าได้กดติดตามนะคะ และได้กด See First ที่เพจของ Fuling แล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปเรียนนะคะ เทคนิคดีๆ ที่ Fuling ใช้ทำก่อนแต่งหน้าจริงๆ แบบละเอียดยิบเลยนะคะ มาไว้ที่คลิปนี้ค่ะ โอเค ไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มต้นเฮ้ย มาเริ่มต้นเฮ้ย ถูกแล้ว เล่นอีกแล้วมุกตลกตลกแบบว่าบงบงอ่ะอ่ะของหายอ่ะ ก็นะคะติดกิ๊บนิดนึงเอาผมขึ้นเพราะว่ามีหน้ามานะคะ trick ที่สำคัญสิ่งแรกเลยฟิลลิ่งพูดไปทุกคลิปแล้ว แต่ไม่เคยลงรายละเอียดขนาดนี้นะคะ คลิปนี้ก็มาละเอียดนิดนึงนะคะ น่าจะได้เป๊ะปังสวยตลอดทั้งวันนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกเลยเคยสอนไปแล้วเนาะเคยพูดไปแล้วด้วยว่าสิ่งแรกที่ควรทำนั่นก็คือลงสกินแคร์ค่ะ ใช่แล้วโอเคค่ะ มาลงสกินแคร์กัน แล้วก็สกินแคร์สิ่งแรกที่ฟูลิ่งจะใช้อยู่เป็นประจำเลย Angel หลายๆคนก็จะเห็นอยู่แล้วนะคะ นั่นคือการลงลิปมันเนาะใช้อะไรก็ได้นะที่ตัวเองสะดวก ซึ่งจริงๆฟูลิ่งก็มีลิปอันอยู่หลายอันเลย ซื้อเพราะเป็นคนปากแห้งมากๆนะคะ การลงลิปมันก่อนแต่งหน้าเนี่ยสำคัญมาก เพราะว่าระหว่าง แต่งหน้าเนี่ยจะทำให้ปากแห้งได้ซึ่งฟูลิ่งถ้าใครดูคลิปแต่งหน้าของฟูลิ่งอ่ะบางทีก็จะเห็นเลยเนาะว่าต้นคลิปแบบปากคือทาลิปมันแล้วก็ยังแบบสวยใช่ป่ะแต่พอไปปลายคลิปคือปากแตกแล้วก็แห้งแล้วนะคะอืมก็ลงลิปมันไว้จะดีมากหลายๆคนนะคะอาจจะคิดว่าการลงสกินแคร์ก่อนแต่งหน้าเนี่ยอาจจะทำให้หน้ามันหรือเปล่านะคะหรือว่าอาจจะแต่งหน้าแล้วหน้าเยิ้มฟูลิ่งบอกเลยว่าไม่เป็นความจริงค่ะถ้าเราเลือกสกินแคร์นะคะที่เหมาะสมกับสภาพผิวของเราเนาะซึ่งก็สาวๆหลายๆคนแอนเจิลทางบ้านหลายๆคนก็จะมีสภาพผิวแตกต่างกันไปแล้วก็ผิวของคนเราเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกันตลอดนะอย่างฟูลิ่งช่วงนี้นะคะก็จะเอ่อเป็น on period เนาะก็จะมีสิวนี่ที่ผ่านมาก็จะเห็นเลยว่ามีรอยสิวนะสิวแบบสิวประจำเดือนใช่ปะก็ฟูลิ่งก็จะเปลี่ยนสกินแคร์เนาะซึ่งเพื่อนๆก็ต้องสังเกตตัวเองนะคะว่าตอนนั้นเนี่ยสภาพผิวของเราเนี่ยเป็นยังไงให้เลือกสกินแคร์ที่เหมาะสมกับสภาพผิวนะคะแล้วก็เอ่อวันนี้ฟูลิ่งจะใช้สกินแคร์นะคะของ Aqua Series อันนี้ไม่ได้เชียร์ขายหรืออะไรนะแต่ว่าช่วงนี้สภาพผิวเป็นสิวแล้วก็เอ่อของ Aqua Series เนี่ยเขาจะซึมไวหลายๆคนก็จะเห็นในหลายๆคลิปอยู่แล้วนะคะใครที่มีสภาพผิวยังไงตอนนั้นก็ให้ใช้แบบนั้นไปเลยนะคะลง นะคะฟูลิ่งเคยสอนไปแล้วเนาะว่า เอ่อการลงสกินแคร์ก่อนแต่งหน้าเนี่ยมันเป็นการเหมือนแบบตกลงกับผิวอะว่าแบบเออวันนี้ลูกจ๋าลูกผิวจ๋าช่วยทำให้ผิวแม่แบบสวยเด้งเปล่งประกายด้วยนะคะนี่อะอีกอย่างหนึ่งที่สาวไทยหลายๆคนนะมักมีความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับสกินแคร์แล้วก็การแต่งหน้าเนาะคนคิดว่าแบบเออผิวมันอย่างเงี้ยเวลาลงสกินแคร์อย่างที่บอกแหละมันจะทำให้ผิวมันใช่ไหมให้เลือกเนื้อสกินแคร์ที่มัน ซึมไวนิดนึงนะคะเออฟูลิ่งเนี่ยเป็นคนชอบดูคลิปแต่งหน้านะของ makeup artist ชื่อดังแล้วก็ยังมีการแบบไปเรียนเพิ่มมาด้วยนะคะกับคุณบ๊อบบี้บราวน์อะไรเงี้ยซึ่ง makeup artist หลายๆคนที่ดังๆเนี่ยเวลาเขาแต่งหน้านางแบบเนี่ยเขาก็จะนี่แหละนวดหน้าก่อนนะคะช่วงนี้ฟูลิ่งก็ฝึกนวดหน้าอยู่นะก็ถ้าใครแบบว่าเดี๋ยวขอเรียนขอทำตัวเองสักพักสักอีก หนึ่งถึงสอง เดือนแล้วเดี๋ยวจะมาสอนนะ อืมเพราะว่าเมื่อวานทำไปรู้สึกดีมากดีมากๆเลยนะคะแบบนวดหน้าตัวเองที่บ้านเออซึ่งจริงๆถ้าช่วงไหนผิวหน้าฟูลิ่งแบบดีๆเนี่ยฟูลิ่งก็จะไม่ได้แบบ ลงสกินแคร์เยอะมากนะลงแบบสกินแคร์ที่มันเป็นเซรั่มเนื้อซึมไวแค่ตัวเดียวพอแต่ช่วงนี้อย่างที่บอก <laughs> แบบว่าปัญหาหน้าเยอะนะคะแต่ก็ยังเลือกใช้สกินแคร์ที่ซึมไวอยู่ดีทั้งๆที่พื้นฐานฟูลิ่งเป็นคนผิวแห้งนะอืมแต่ว่ามัน T-zone ยังไม่จบกับสกินแคร์นะคะเป็นคนให้ความสำคัญกับเรื่องผิวมากๆทั้งเอ่อตอนที่แต่งหน้าแล้วก็ตอนที่ไม่แต่งหน้านะอันนี้เป็นสกินแคร์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันแต่อาจจะลดขั้นตอนลงนิดนึงเพราะว่าเอ่อบางตัวเนี่ยมันมีเนื้อที่เป็นมอยเจอไรเซอร์มากจนเกินไปไม่เหมาะกับการที่เอ่อใช้นะคะก่อนที่จะแต่งหน้านะตอนนี้ฟูลิ่งก็กำลังจะ เอ่ ลง eye cream แล้วก็นวดตานะคะ เป็นสิ่งที่ฟิลลิ่งชอบมาก แล้วฟิลลิ่งเป็นคนที่มีปัญหาใต้ตาเยอะนะคะ การลงสกินแคร์ใต้ตาจึงเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับฟิลลิ่งมากๆ เป็นเรื่องที่ฟิลลิ่งไม่เคยมองข้ามเลย ทุกครั้งในชีวิตประจำวันไม่แต่งหน้าก็ลงสกินแคร์ใต้ตาตลอดนะคะ เออก็จะมีแถมนวดๆด้วย เพราะแบบโอ้ย feel good นะคะ เออ angel คนไหนที่เริ่มมีอายุเยอะนะเหมือนฟิลลิ่งสามสิบ บวกขึ้นไป สี่สิบ บวกขึ้นไป ในชีวิตประจำวันไม่ใช่แค่ตอนแต่งหน้านะ eye cream เป็นเรื่องที่สำคัญมากคุณห้ามแบบละเลยเด็ดขาดนะคะ แล้วก็แต่งหน้าเนี่ยก็สำคัญมากๆอีกเช่นกันเนาะ ไม่งั้นริ้วมันจะมา แล้วก็เวลาแต่งหน้ามันก็จะค่อนข้าง crack นะคะ ไปค่ะไปค่ะ โอ้ยฉันรักผิว ฉันรักผิว trick ที่สองนะคะ นั่นก็คือให้ใส่คอนแทคเลนส์ก่อนแต่งหน้าเท่านั้นสำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ใส่คอนแทคเลนส์ทุกคนต้องรู้นะคะ แต่สำหรับใครที่ไม่ใส่คอนแทคเลนส์ก็ดูเป็น trick ดูเป็นเกร็ดความรู้ไว้ก็ได้เผื่อใครสนใจที่ใส่คอนแทคเลนส์เนาะเพราะว่าประโยชน์ของคอนแทคเลนส์เนี่ยมีเยอะมากเลยนะคะหนึ่งเลยคือช่วยลดอายุหน้าของเรานะเหตุผลหนึ่งที่ฟิลลิ่งเลือกใส่คอนแทคเลนส์ในเวลาแต่งหน้าเนาะก็คือเนี่ยช่วยลดอายุนะคะ แล้วก็ทำให้ดวงตาของเราเนี่ยดูเป็นประกายสดใส โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มไปใส่คอนแทคเลนส์กัน แล้วก็อีกนิดนึงนะคะ ต้องเช็คให้ชัวร์ว่าคอนแทคเลนส์ของเราเนี่ยสะอาดแล้วสะอาดมากๆนะคะ โอเค ก่อนที่จะใส่ไปใส่คอนแทคเลนส์กันค่ะ วันนี้พี่ฟิลลิ่งจะใช้ลูกรักรักลูกคนเดิมนะคะ ตัวช่วยถอดใส่จากแบรนด์คอนแทคเลนส์นะคะนำเข้าพรีเมียมเลยนี่ ขี้เกียจจะอวดแล้วอะแต่ว่าใช้จริงๆ แล้วก็มีคนถามมาเยอะมากๆเลยนะคะ จริงๆ เป็นของใช้ส่วนตัวของฟิลลิ่งนะคะ แล้วก็ฟิลลิ่งใช้แล้วก็ชอบมีคนทักมาขอซื้อเยอะมากนะคะ จนปัจจุบันฟิลลิ่งนำเข้าแล้วก็เอามาขายเองแล้วเนาะซึ่งหลายๆคนก็จะถามว่ามันต่างจากเอ่อที่ขายอยู่ตามท้องตลาดยังไงนะคะ ตอนแรกเนี่ยฟิลลิ่งก็ไม่รู้หรอกแต่หลังจากที่ซื้อมาใช้แล้วเนี่ยก็รู้สึกเลยว่ามันแตกต่างจริงๆ เพราะฟิลลิ่งเองเนี่ยก็มีโอกาสนะคะ ได้ซื้อทดลองใช้แบรนด์ที่มีขายอยู่ตามท้องตลาด แล้วก็พอเห็นตัวนี้วางจำหน่ายเนี่ยก็เลยเออซื้อทดลองใช้ในฐานะผู้บริโภคคนหนึ่งเลย หลังจากที่ใช้เนี่ยขอบอกเลยว่ามันแตกต่างกันมากๆนะคะ เพราะว่าหลังจากที่ใช้แล้วเนี่ยเออมันช่วยลดอาการระคายเคืองตาได้จริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตอนถอดหรือว่าตอนใส่ เพราะว่าเขาออกแบบมานะคะ ให้สำหรับคนที่ต้องการช่วยลดอาการระคายเคืองตาในตอนที่ถอดแล้วก็ตอนใส่เลยสำหรับคนที่ใส่คอนแทคเลนส์เนาะแล้วก็คนที่ต้องการความสะอาด มากๆนะคะ แบบ hypoallergenic มากๆเลยในขั้นตอนการใส่คอนแทคเลนส์ตัวนี้ก็ช่วยได้นะคะ ตัวช่วยถอดใส่นะคะพรีเมียมแบรนด์ ด็อกเตอร์ Eye นะคะ ที่แบบว่านำเข้ามาเนาะ แล้วก็อีกนิดนึงที่บอกว่าทำไมถึงใส่และสบายนะคะ เพราะว่านี่ให้สังเกตวัสดุที่เขาใช้ทำนะคะ เพราะว่ามันเป็น medical surgery grade เลยหรือว่าเป็นเกรดเดียวนะคะ กับที่คุณหมอใช้ทำศัลยกรรมค่ะ ก็เลยรู้สึกมั่นใจแล้วก็ปลอดภัยได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะว่า ใช้กับดวงตาเนี่ยปลอดภัยแน่นอนค่ะ ตอนนี้นะคะฟิลลิ่งมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ จากราคา หกพันห้าร้อย บาท ฟังดีๆ ฟังดีๆนะกำลังจะบอกโปรโมชั่นแล้วนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท อุ้ยลดพิเศษขนาดนี้เลยเหรอ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคานี้นะคะคือ manager นะคะ เลขาคือช็อกแล้วนะคะ พิเศษเฉพาะผู้ติดตามผู้ฟูลิ่งเท่านั้นนะคะ แล้วก็คนที่โอนนะคะชำระมาก่อนเที่ยงคืนนี้ขอบอกเลยว่าถ้าหมดแล้วหมดเลย เพราะว่ามีจำนวนจำกัดจริงๆเนาะ ก่อนหน้านี้ก็ขายดีมากจนต้องเออ pre-order ไปเลย ตอนนี้มีพร้อมส่งอยู่แบบนิดนึงนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาซื้อได้เลยค่ะ เวลาใช้นะคะก็ให้วางคอนแทคเลนส์ไปที่ตัวใส่อย่างนี้นะคะ แล้วก็ให้มองกระจกเนาะ เดี๋ยวฟูลิ่งขอมองจอแทนเนาะ ซึ่งข้อดีคือมัน ไม่ต้องแหกตาเยอะ นี่ใส่เข้าไปแล้วง่ายสะดวกสบายมาก แล้วก็ไม่ระคายเคืองตาด้วยเห็นไหม แต่อาจจะมีน้ำไหลนิดนึงไม่ใช่น้ำตานะคะ เป็นน้ำยาคอนแทคเลนส์เนาะมา Done ตามนั้น ว้าว ใช้ง่ายมากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญสะอาดปลอดภัยนะคะ แล้วก็hypoallergenic มากๆ ช่วยลดอาการระคายเคืองตาได้จริงๆ แต่จะมีน้ำตานิดนึง ไม่ใช่น้ำตาเป็นเอ่อน้ำยาคอนแทคเลนส์นี่แหละนะคะ ตอนใส่ เสร็จแล้วง่ายมากเลย ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ทักแชทมาสั่งซื้อได้เลย ราคาโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะคนที่โอนชำระก่อนเที่ยงคืนนี้เท่านั้นนะคะ เวลาทักไปบอกแอดมินว่าเป็นแฟนคลับหรือเป็น angel ของพี่ฟิลลิ่งนะคะ ถึงจะได้ราคานี้เท่านั้นราคาอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งโปรโมชั่นเนี่ย ขอบอกเลยว่าไม่ซ้ำกันนะ ราคานี้ก็จะได้เฉพาะคลิปนี้ ใครโอนช้าก็คือหมดกันทั้งหมดก็คือหมดแล้วหมดเลยต้องรอ pre-order นะคะ ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งเนาะนี่สำหรับตัวช่วยถอดใส่นะคะนำเข้าพรีเมียมแบรนด์ ด็อกเตอร์ Eye ค่ะ ที่ฟิลลิ่งมั่นใจนะคะ แล้วก็กล้ารับประกันใช้ไม่ดีนะคะ หรือว่าใช้แล้วรู้สึกระคายเคืองตาฟิลลิ่งคืนเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ที่สำคัญเขามีอายุการใช้งานตั้งหนึ่งปีบอกแล้วซื้อไปคุ้มมากมากมากนะคะ อันนี้ฟิลลิ่งใช้เป็นตัวที่สองแล้วนะ เพราะว่าขึ้นปีใหม่ค่ะ โอเค ใครสนใจก็รีบทักไปซื้อราคาโปรได้เลยค่ะ อีกนิดนึงฟิลลิ่งลืมบอกไปมัวแต่ขายของ <laughs> sorry sorry ขอโทษนะคะ เหตุผลที่ต้องใส่คอนแทคเลนส์ก่อนแต่งหน้านะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่คอนแทคเลนส์หลังแต่งหน้าไปเนี่ย บางทีมันอาจจะมีฝุ่นเนาะ หรือว่าเอ่ออายแชโดว์เนี่ยเข้าไปอยู่ในตา แล้วหลังจากที่เราใส่คอนแทคเลนส์ไปเนี่ย คอนแทคเลนส์เราก็ทับอายแชโดว์เข้าไปใช่ไหม มันจะทำให้เราเนี่ยเคืองตามากมากมากซึ่งฟิลลิ่งเนี่ยเคยเป็นมาแล้ว แล้วก็ไม่อยากให้เหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นกับแองเจิล นะคะ แนะนำเลยสำคัญมากๆ ถ้าคุณอยากจะใส่คอนแทคเลนส์นะคะ วันนั้นแนะนำให้ใส่คอนแทคเลนส์ก่อนแต่งหน้าค่ะ แล้วก็เหตุผลที่ฟิลลิ่งเลือกใช้ตัวช่วยใส่คอนแทคเลนส์ตอนที่ใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยเพราะว่ามือของฟิลลิ่งเนี่ยเออมันใช่ไหมเพราะว่าหลังจากที่ได้นวดตาไปแล้วฟิลลิ่งจะชอบนวดตามากๆเลยนะก่อนที่จะแต่งหน้าเนาะเพราะว่าใต้ตาฟิลลิ่งเนี่ยแห้งนะคะ เป็นเหตุจำเป็นที่จะต้องใช้ตัวช่วยใส่คอนแทคเลนส์นะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าไม่สำคัญหรือว่าไม่จำเป็นก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ถ้าใครที่เล็งเห็นถึงความปลอดภัยแล้วก็ความสะอาดนะคะ ในการใส่คอนแทคเลนส์ก็ทักมาซื้อได้เลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู trick ต่อไปกันค่ะ และ trick สุดท้ายท้ายสุดนะคะสามสิ่งที่ควรทำก่อนแต่งหน้า ให้ทายว่าคืออะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกแทนแทนแอบเห็นแวบๆแล้วนะคะ นั่นก็คือการทาครีมกันแดดนั่นเองมาเรามาทาครีมกันแดดกันนะคะ ให้ใช้ครีมกันแดดอะไรก็ได้ที่ตัวเองสะดวกเหมาะกับสภาพผิวเนาะแล้วก็ ใครอยู่ประเทศไทยผู้หญิงคนไหนทุกคนเลยแล้วกันที่อยู่ประเทศไทยแล้วยังไม่เคยซื้อครีมกันแดดใช้ คุณต้องซื้อแล้วนะ เพราะว่าแดดเมืองไทยคือ มหาโหดมากสมัยก่อนนี่คือว่าโหดแล้วเดี๋ยวนี้คือโหดยิ่งกว่านะคะ แล้วก็ ให้เลือกที่เหมาะกับสภาพผิวนะ เอ่อคนไทยเนี่ยเป็นอะไรที่ห้ามลืมมากๆเลย แล้วก็เป็นเคล็ดลับหน้าเด็กของฟูลิงด้วยนะคะ การทาครีมกันแดด เพราะว่าครีมกันแดดเนี่ยเป็น brightening ที่ดีที่สุดนะ ไม่ว่าคุณจะใช้ครีมราคาแพงเป็นหมื่นเป็นแสน แต่ว่าตอนกลางวันเนี่ยคุณลืมทาครีมกันแดดเนาะไม่ใช่เฉพาะแต่ก่อนแต่งหน้านะ ในชีวิตประจำวันถ้าคุณลืมทาครีมแต่งหน้าเนี่ย สิ่งที่คุณซื้อแล้วก็ทาผิวลงไปเนี่ยครีมเป็นแสนหรือว่าไปฉีดหรือว่าไปทำอะไรกันหน้ามาเนี่ยมันเท่ากับศูนย์แถมยังติดลบอีกต่างหากนะคะ เพราะว่าผิวคุณไม่มีอะไรแบบว่ามาป้องกันเลยเนาะแล้วก็ trick อีกนิดนึงถ้าเป็นออกงานกลางคืนไม่ต้องทาครีมกันแดดนะคะ การทาครีมกันแดดก่อนแต่งหน้าเนี่ยเป็นเอ่อ everyday look นะคะ การแต่งหน้าในชีวิตประจำวันหรือถ้าคุณไม่ได้แต่งหน้า ก็ห้ามลืมทาครีมกันแดดเด็ดขาดเลย แล้วก็ทาคอด้วย จริง ๆ การทาครีมกันแดดตัวก็สำคัญเนาะสมัยก่อนฟูลิงก็จะลืมนะคะ แต่สมัยนี้ก็เริ่มหันมาดูแลตัวเองแล้วนะคะฟูลิงเนี่ยเริ่มทาครีมกันแดดนะคะ ตั้งแต่อายุ สิบแปด ปีนะคะ เหตุผลที่เริ่มทาครีมกันแดดแล้วก็ไม่เคยหยุดทาเลยนะ แทบจะไม่ลืมเลยอยู่บ้านวันไหนก็ยังทาเนาะปัจจุบันก็ยังทาเพราะว่าแสงที่บ้านนะคะ ไฟอ่านหนังสือที่บ้านนี่คือค่อนข้างแรงเนาะก็จะทาเกือบทุกวันเลยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยไปอ่านเจอใน magazine เนาะสมัยก่อนก็ยังมี magazine เขาเทียบให้ดูเลยเป็นงานวิจัยเป็นรูปให้ดูเลยนะแบบว่าซูมแบบถึงเนื้อหนังข้างในเลยว่าผู้หญิงที่ทาครีมกันแดดนะคะ เป็นเวลา สิบ ปีนะคะ แล้วก็เทียบให้ดูกับคนที่ไม่ทาครีมกันแดดเนี่ยเป็นเวลา สิบ ปี ผิวเนี่ยค่อนข้างที่จะต่างกันมากมากมากเลยเขามีรูปให้ดูเนาะซึ่งตอนนั้นเชื่อแบบเชื่อมากแล้วเราอยากอยากเป็นคนผิวดี forever ตลอดไปก็เริ่มทาครีมกันแดดนะคะ ก็เอ่อครีมกันแดดอะไรก็ได้ที่คุณสะดวกเนาะซึ่งในประเทศไทยก็มีครีมกันแดดเยอะมากเพราะว่าอย่างที่บอกประเทศไทยแดดแรงนะคะ แล้วก็ผลลัพธ์เนี่ยมันเห็น ตามนั้นจริงๆนะฟูลิ่งเออสังเกตผิวหน้าของเพื่อนฟูลิ่งนะที่อายุเท่ากันหรืออายุมากกว่าเนี่ยคนที่ไม่ค่อยได้ทาครีมกันแดดหรือแทบจะไม่ทาครีมกันแดดเลยหน้าเขาคือล้ำล้ำฟูลิ่งไปแล้วนะฟูลิ่งนี่คือยังดูเด็กกว่าอยู่จริงประมาณเอ่อหกถึงเจ็ดปีเลยนะก็คือ ถือว่าเป็นความโชคดีไหมก็โชคดีที่ได้เจอ message นั้นนิตยสารอันนั้นเนาะคุณก็โชคดีเหมือนกันได้เจอ message นี้จากฟิลลิ่งแล้วนะคะหลังจากนี้คุณจะทาครีมกันแดดไหมทานะคะแอนเจลถ้าใครแบบว่าดูคลิปนี้แล้วยังไม่เริ่มทาครีมกันแดดฟิลลิ่งขอจับตีมือแอนเจลหน่อยค่ะโอเค เป็นไงกันบ้างคะกับสามสิ่งที่ควรทำก่อนแต่งหน้า ก่อนหน้านี้คุณทำหรือเปล่าไม่รู้นะฟูลิ่งไม่นับแต่ว่าหลังจากนี้คุณดูคลิปนี้แล้วคุณเจอฟูลิ่งแล้วฟูลิ่งสอน trick ดีๆสิ่งดีๆให้คุณแล้วหลังจากนี้คุณจะทำไหม ต้องทำนะคะขอสั่งเลยว่าให้ทำเพราะว่าสิ่งดีๆที่ฟูลิ่งสอนเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยแต่งหน้าได้ปังขึ้นแล้วก็ผิวของคุณเนี่ยดีขึ้นและที่สำคัญนะคะผิวของคุณเนี่ยจะดูเด็กลงอยู่ตลอดเวลาเนาะหน้าเด็กด้วยนะคะใครที่อยากจะหน้าเด็กอยากมีผิวดีอยากแต่งหน้าปังช่วยพิมพ์มาบอกหน่อยค่ะว่าจะทำแน่นอนค่ะ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ทำง่ายมากๆเลยแต่หลายๆคนอาจจะหลงลืมนะคะแล้วก็รีบที่จะไปทำสวยนะคะแต่ลืมที่จะดูแลผิวแล้วก็ทำสิ่งสำคัญที่จะทำให้การแต่งหน้าของเราในแต่ละวันเนี่ยมัน เลิศขึ้นนะคะโอเคค่ะวันนี้ฟิลลิ่งมีสอนทำคลิปแต่งหน้าแบบลดอายุอีกแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่คลิปหน้านะคะสำหรับ Angel คนไหนที่เข้ามาแล้วนะคะก็อย่าลืมให้กำลังใจนะคะฟิลลิ่งด้วยการกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ถ้าอยากเจอฟิลลิ่งอีกในคลิปหน้าสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่ๆเนาะอยากจะทราบเคล็ดลับดีๆไม่ว่าจะเป็น trick เกี่ยวกับการแต่งหน้านะคะ trick ที่เกี่ยวกับการดูแลตัวเองให้สวยทางภายนอกแล้วก็ภายในรวมไปถึงช่วงนี้ฟูลิ่งฮิตแล้วก็ขยันมากๆเลยกับ trick ในการสอนให้คุณนะคะทำการตลาดออนไลน์ด้วยวิดีโอสำหรับ Angel นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกปีนี้เราจะสวยและรวยไปด้วยกันนะคะสวยอย่างเดียวไม่ได้นะคะต้องรวยด้วยเพราะว่าจะสวยเนี่ยสำคัญมากๆเลยต้องใช้เงินเนาะก็อย่าลืมเช็คให้ชัวร์ว่าได้กดปุ่ม subscribe สีแดงทางซ้ายมือแล้วก็กดกระดิ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะหรือว่าถ้าดูครูฟูลิ่งอยู่ใน Facebook หรือว่า Instagram นะคะก็อย่าลืมเช็คให้ชัวร์ว่าได้กดติดตาม follow นะคะแล้วก็ได้กด see first page ครูฟูลิ่งแล้วค่ะโอเคนะคะสำหรับวันนี้ฟูลิ่งต้องลาไปก่อนพูดคลิปเดียวแล้วแบบว่าโอ๊ยเจ็บคอมากนะคะอย่างที่บอกอย่าลืมให้กำลังใจฟูลิ่งด้วยอะไรกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับวันนี้ครูฟูลิ่งต้องลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย